ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่เกม Trust the Watcher นะครับ เชื่อ คน ดูทุยคนเฝ้า กะยามกลางคืนอะไรเงี้ย ป่าเล็กๆแห่งหนึ่งครับ Three soul around small fire มีสามจิตวิญญาณกำลังอยู่ที่ตรงกองไฟ สามวันก่อนฝนไม่หยุดตกเลยให้ตายสิป่านี่มันบ้าจริงเลย ทำไมเราต้อง เฝ้าเมืองแห่งคำต้องคำสาปนี้ด้วย ตอนเนี้ยในตัวฉันตัวฉันเนี่ยเต็มไปด้วยโคลนแล้วก็หนาว ที่นี่ เสียเวลาคือไม่อยากไปเฝ้าป้อมปราการนี่ว่างั้นนะบ่นไปก็เท่านั้นแหละไม่ได้ทำให้กองไฟเนี่ยมันใหญ่ขึ้นหรอก ไอ้แก่เอ้ย ฉันต้องการไม้เพิ่มนะเว้ย เฮ้ยมึงอย่าดูมึงอย่ามามองฉันนะเฮ้ยมึงอย่ามามองฉันอย่างนั้นดิ ไอ้แก่ไอ้คนแก่อย่างฉันเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะเว้ย ไม้ทุกๆท่อนท่อนไม้ในป่าเนี่ยมันเปียกหมดเลย มันต้องให้เด็กใหม่เป็นคนทำงานดิเออ ได้ยินไหมเด็กใหม่ เดี๋ยวเวลาเฉิดฉายแล้ว อยากได้ไม้แห้งๆอ่ะไปหยิบมาให้หน่อยสิ แล้วก็ขวานอยู่ตรงนั้นอ่ะไปตัดมาให้หน่อย มันต้องมีอะไรอยู่ข้างนอกนั่นแน่ๆที่ มันไม่ทำให้ไม้ อ่าไม้มันไม่เปียกโอเคไปหาไม้ หาไม้แห้ง เฮ้ยเมาส์มันช้าๆนิดนึงว่ะอันนึงนะ อุ้ยเมาส์เซนซิทีฟปรับสุดแล้วเนี่ย ยังช้าอยู่ดีอ่ะ นี่ครับไม้ ชิปวิ่งได้ Oh my god จริงดิ โอเคครับ เดี๋ยวไปตัดไม้ให้นะ ตาแก่ ผมว่ามันน่าใช่แถวเนี้ยน่าจะเดินไปอีก ไฟไปฝั่งเราปะ ไปฝั่งเราไปฝั่งเรา อ๋อ ก็ไม่ไกลเนี่ยอยู่ตรงนี้แต่มันมืดจังวะ ว่ามันมืดมันมืดไปนะ ไม้แห้ง อืมต้นไม้แก่ๆต้นไม้เก่าๆเลยน่าจะแห้งพอ เราไปตัดมันจะดีเหรอ ต้นไม้ก็อยู่ดีของมัน เชี่ยเมาส์โหเลื่อนไม่ไหวครับ เลื่อนไม่ไหววะ เมาส์ช้ามาก ทางนี้มีอะไรปะไม่มี มันก็ต้องตัดแล้วมั้ง ตัดก็ได้ ตัดไง ก็ตัดแล้วนะ แต่ไงวะ อ๋อ ล้ม เสียงอะไร เรียบร้อย เก็บไม้มา แล้วก็ต้องกลับ ไอ้ทางกลับกูอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ ทางเดิมปะเนี่ย เจ๊ยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ดูช่างไม้คนนี้สิ โคตรเก่งเลย ยังไม่พอสำหรับคืนนี้หรอก ไปเอามาอีก เอา กูอย่า ว่าเราโดนแน่เลยวะ หน้าใหม่ต้องโดน ต้องโดน The fuck วิ่งกลับเลย มึงได้ยินกันไหมนะ ไม่ได้ยินจริงดิ เฮ้ย ไม่ได้ยินจริงดิ เสียงยังดังอะไอ้ที่กูโดนแดกแน่เลยสัส ตาย ตาย ตายแน่ๆ เฮ้ย น่าจะวิ่งมาเก็บสักสองรอบ ว่านะ เพราะว่าต้นไม้นั้นจะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย ขอโดนแดก เฮีย แดกหมดนะ เอ้า เลือด เรียบร้อย โห มาแล้ว เฮียอะไรเนี่ย โอ้โห แหละ ตัวเฮียอะไรวะ เอ้า ยังอยู่ในถ้ำมันเหรอ แป๊บนึงนะ อยู่ในถ้ำมันใช่ปะ ออกไปจากที่นี่ โอ้ shit โอ้ shit แล้วเมาส์มึงอย่างช้าเลยจะออกมายังไง โอ้ย ฮัลโหล กูจะหันนังทีนึงเนี่ย ไม่มีขวานอยู่วะ ต้องตัด เฮ้ย เหี้ย วิ่งซ้าย เฮ้ยไอ้เหี้ยตัน สักทางนึงอะ ให้กูไปเถอะ ฮะ เหี้ยทางมึง เปิดไปกูไปไปกูไป เปิดไปเถอะสอง เดินดิ ทางออก ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยดูหน้ากู รอดได้ไงวะเนี่ย